สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งงัวพ่อจ่อย ลาวว่าอยากไปขายงัวพะนะ ราคาก็ดีพอฟังอยู่ สิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อครับ ใบเซิงงัว พันธุ์ตัวนี้บ่ นี่พันธุ์มัน
เอางัวน้อยบาดบ่งัวใหญ่
นี่ นี่ละใบเป็นเซิง นี่พ่อจ่อย นี่
เออ พ่อจ่อยจะเอางัวน้อยบักล่ะ
นี่
แต่งัวใหญ่มันสูงโพด
สีแดง
ก็ผัวมันก็ย่านเด้ แต่ว่าบ่ค่อยย่าน
นี่ พ.ศ. 36
อันเห็นบ่มัน
30 กพ.
ไม่หน่อยของออกนอกแต่มันจะนำอีกมันแห้ง
นี่แหละ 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 ที่เบอร์เพิ่นส่ง โชคนิมิตฟาร์ม เอา
มีหมูก็มาเซิร์ฟอยู่ได้ถึงเมื่อวาน
ปาด พ่อจ่อย บึงเกลือก็ยังเป็นจังซี่
บึงเข้ม บึงเข้ม
บึงเข้ม <laughs> น้ำเบิดแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะ แพกับข้างโคกแล้ว พุ่นน่ะ อันนี้ยุบแก้งนี่นี่ พุ่นฟัง พุ่นเป็นฟังโน่นแผงนี่ดอกเต้า ทายงัว ให้พ่อใหญ่จ่อย เออ โอ้ ได้อยู่ดิ เออ นั่นน่ะ เอางัวพ่อจ่อย เราว่าเราอยากขาย เอา นี่ล่ะ พ่อจ่อยเราว่าตัวใดใหญ่กว่าหมู่เป็นงัวเล่าพะนะ มันได้ลูกจักโตหรอพ่อจ่อย
ตัวสองคาท้อง
อ๋อ ตัวสองคาท้องพะนะ อืด งัวใหญ่เด้นี่ งัวใหญ่เด้นี่ มันแดงบ่นี่ เขาเอิ้นแดงบ่นี่พ่อจ่อย เออ นี่ล่ะ สีนี่ล่ะ น้อยจับในจับเสียกมันยาง เด้อ ผู้ใดอยากได้งัวพ่อจ่อย ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง ใหญ่แม่ใหญ่ จับไว้ จับไว้ เดี๋ยวถ่ายนี่ นี่ เดี๋ยวสิย่างออกมึง ตัวใหญ่ มันซนบ่ล่ะ บ่ซนหรอกเนาะ ตัวใหญ่ สูงเท่าไหร่
เขาเจ้าเจ็ดแล้ว
ลองยืนเทียบกันนะ เจ้ายืนเทียบกัน มันทำได้ เจ้าสูงร้อยเท่าไหร่
ไป 160
160 เอาสูงยืนเทียบกัน เนี่ย พ่อจ่อยเราสูง 160 มันคนยืนนี่แหละ สูงเดียวพอไง พ่อจ่อย หัวพ่อจ่อย ว่าเท่าไหร่ก่อน อยากได้ครับ
บ่เกิน 47 48 หรอก
เออ แล้วว่า 47 48 ให้ได้ก็ต่อรองเราได้อพี่น้องเอ้ย หญ้าบ่อึด นั่นไปแล้ว คุณงัวหลายเด้อพี่น้อง แต่ว่านี่งัวอีกคอกหนึ่งดอก นี่จังว่าไป สิว่าเท่าไหร่ก่อน
บ่เกิน 48 หรอก
48
บ่ต้อง 50 ดอก
เออ ก็จังว่าต่อรองเราเด้อ บาดนี้ เอาเบอร์โทรมา
เบอร์โทร โอ้ย อยู่เฮียนหมดแล้ว
เออ เอา หาเพิ่นอันอยากได้เนาะ หาเพิ่นโทรมาเจ้าก็เว้ากันเอาเด้อ ฝากติดตามติดชมเด้อพี่น้อง อ้าว สวัสดี สวัสดี